ช่อง 3 เคลื่อนไหวแล้วแมทส่อแววโดนเท สวัสดีครับท่านผู้ชมเปิดโพสต์ช่อง 3 เคลื่อนไหวแมทส่อแววโดนเทต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตนะครับแห่แชร์และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยสำหรับกรณีข่าวของแมท ภีรนีย์คงไทยที่ได้ออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ซึ่งเป็นอดีตคนรักของนางเอกสาวแอฟ ทักษอรต้องบอกเลยว่าโดนโจมตีอย่างหนักแถมมีภาพสวีทออกมารัวๆนี่นะครับภาพสวีท ล่าสุดนะครับกระแสแรงประกาศว่าไม่สนับสนุนผลงานปฏิเสธไม่ได้ว่าลามถึงละครบ่วงนฤมิตที่กำลังออกอากาศทางช่อง 3 จนมีกระแสสั่งตัดจบเหลือเพียง 9 ตอน ผู้จัดชื่อดังเปิดเผยว่าละครมันโบราณ 3 ปีมาแล้วล่ะตัวเองก็เลยตัดออกเองอะไรที่เฉยๆไม่ทันสมัยเป็นความตั้งใจของตัวเองส่วนคนโยงถึงแมทเราก็ไม่โทษใครเรื่องความรักมันโทษกันไม่ได้อยู่แล้วส่วนคนที่บอกว่าดูตัวละครอื่นได้แต่รับไม่ได้กับตัวละครที่แมทเล่นไก่บอกว่าก็มีคนให้กำลังใจพี่แม้ไม่ดูละครเมื่อถามว่าบั่นทอนหรือไม่ไก่วรยุทธ์บอกว่าไม่บั่นทอนเพราะว่ารู้ว่ามีกระแสแบบนี้ถ้าไม่มีกระแสก็อาจบั่นทอนช่วยไม่ได้เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ล่าสุดส่อง IG ช่อง 3 ซึ่งช่อง 3 โปรโมทเรื่องบ่วงนฤมิตผ่านอินสตาแกรมสังเกตเห็นการโปรโมทกับไม่มีภาพของสาวแมทเลยมีแค่ภาพของแพทกับโลมแทนงานนี้ไม่รู้ว่าช่อง 3 จะอย่างไรต่อไปแต่เห็นได้ชัดว่าแม้แต่การโปรโมทละครยังใช้ภาพพระเอก แล้วก็นางรองของเรื่องอย่าง คุณแพทแต่ว่าไม่ใช้ภาพของนางเอกอย่างคุณแมทเลยอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้อง รอติดตามกันต่อไปนะครับผม นี่ เราลองมาฟังคอมเมนต์กันดูหน่อยนะครับนี่มันละครตลกใช่ไหมขำพระเอกพระนางตอนเข้าฉากแสดงดีเวอร์ สัญญาจะดูแพท เรื่องทองเอกยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าจะตัดทำไมเนี่ยสนุกค่ะขนาด IG ช่อง 3 โปรโมทละครยังไม่มีภาพแมทเลยมีแต่ภาพแพทกับพระเอกนางเอกไปไหนคะช่อง 3 ต้องเทแมทแน่ๆเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องหมดเวลาลงแล้วถ้ายังไงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่และดูมาถึงตอนนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจผมนักข่าวอินดี้ด้วยนะครับวันนี้ขอขยี้ปมข่าวเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้วยล่ะถ้าอยากให้ผมปรับปรุงหรือว่าแก้ไขอะไรตรงไหนแสดงความคิดเห็นติเตียนแนะนำมาได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ